ยายก็จะต้มมันฝรั่งนะคะ คือหั่นให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า หั่นยังไงก็ได้ค่ะให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า ต้มโดยที่ไม่ใส่เกลือนะคะ เราก็จะ นี่แหละค่ะพอเราลดไฟเขาแล้วนะคะเราก็จะปล่อยเขาไว้ต้มเขาไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจนกว่ามันฝรั่งเราจะเปื่อย แล้วเรามาชิมดูค่ะว่าเขาเปื่อยหรือไม่เปื่อยนะคะ นี่ค่ะพอได้45 นาทีนะคะพ่อยายมาเช็คดูแล้วตอน30 นาทีเขายังไม่นุ่มเท่าไหร่ ยายก็เลยทำเขาถึงจนถึง45 นาทีต้มเขานะคะ45 นาที ก็จะได้ในแบบนี้ ในเนื้อที่เป็นค่อนข้างที่จะ นุ่มนะคะ ค่ะเราก็จะรินน้ำเขาออกแล้วก็จะมาทำมันฝรั่งบดค่ะ นี่ค่ะพอรินน้ำเขาออกแล้ว ยายก็จะใส่เกลือนะคะ2 ช้อนชา เพราะเดี๋ยวเราชิมได้ค่ะใส่มากใส่น้อยแต่ตอนนี้เราใส่เกลือลงไปก่อน แล้วบดเข้าไปน้ำยายไม่เอาออกหมดนะคะน้ำนี่เหลืออยู่หน่อยนึง น้ำใน มันนี่แหละค่ะ เนยนี่ยายก็จะใส่ประมาณ นี่แหละค่ะ1 ช้อนแกงเรา ใคร ไม่กลัวอ้วนก็ใส่ลงไปอีกนะคะก็ใส่ให้เขาได้รสชาตินะคะเพราะเดี๋ยวยายใส่นมเข้าไปอีก ค่ะยายก็จะบดเข้าไป มันนี้ต้องบดให้เขาละเอียดก่อนนะคะถึงจะใส่นมห้ามใส่นมตอนที่เราบดเขา ตอนแรกๆเพราะเดี๋ยวเขาจะไม่ละเอียดนะคะ อย่าเพิ่งใส่นม ใส่เนยกับเกลือ2อย่างก่อนค่ะ นี่ค่ะยายก็จะใส่นมลงไป200 ml นะคะค่อยๆใส่แล้วก็คนเข้าไปเรื่อยๆ เพราะบางที มันความอิ่มตัวของมันเขาไม่เท่ากันนะคะเหนียวอะไรไม่เท่ากัน ใครชอบข้นก็อย่าใส่เยอะค่ะนม เพราะถ้าใส่เขาลงไปทีเดียวจะคนยากหน่อยนะคะค่อยๆใส่เข้าไป ใครจะใส่กระเทียมใส่ผักชีใส่อะไรลงไปได้นะคะ ไม่มีข้อแม้ใครชอบอะไรใส่นั้นลงไปค่ะ ในระหว่างที่เราใส่นมเขาเนี่ยยายจะเปิดความร้อนนะคะในเตาเนี่ยไฟอ่อนๆเพราะว่านมนี้เขาเย็น จะไปทำให้อุณหภูมิมันนี้ลด เราก็จะเพิ่มอุณหภูมิเขาด้วยการ เปิดไฟอุ่นๆไว้นะคะ เราก็จะได้มันฝรั่งที่ร้อน แต่ส่วนมากเวลาฝรั่งเขาทำเขาก็จะเปิดไว้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติมพริกไทยนะคะส่วนมากก็จะใส่พริกไทยขาวค่ะ ยายไม่มียายก็จะใส่พริกไทยดำตามใจชอบนะคะ เห็นไหมคะ นมยายก็ยังเหลืออยู่ ใส่ไม่ถึง200 ml นะคะเพราะว่ามันเนี่ยเขาแบบ เขาอิ่มตัวแล้วอ่ะ คือเขามียายใส่น้ำเขาลงไปด้วยไงคะ น้ำในมันที่ยายเหลือไว้อ่ะ พอใส่มากเขาก็จะเป็นซุปเนาะ ก็เราก็ใส่พอเขาเหนียว คราวนี้เราก็จะมาชิมดูค่ะ ว่าความเค็มความมันนี้เราพอไหม ของยายเค็มพอดีนะคะ แต่ยายขอตัดน้ำตาลเขาหน่อยนึงนิดนึงยายใส่น้ำตาลเขาด้วยนะคะหน่อยเดียว ยายก็จะเอามันบดที่ยายทำเนี่ย มาแบ่งใส่หม้ออีกหม้อหนึ่งเพื่อที่จะทำ มันบดอบชีสนะคะ ค่ะยายก็จะใส่ นี่ค่ะ ยายก็จะใส่มัน ยายก็จะใส่หอมนะคะหอมสดเราเนี่ย หั่นซอยไม่ละเอียดมากนะคะ แล้วก็เบคอน นี่ใส่ตามชอบนะคะ นี่เป็นนมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวนี่อยากจะใส่ช้อนหนึ่ง พูนๆหน่อย เพราะว่าเขาจะมีรสสัมผัสที่อร่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาคนเขาให้เข้ากัน จะมา ทำให้หน้าเขานี่เป็นราบๆเรียบๆนะคะให้เขาทั่วเสมอกัน จากนั้นเราก็จะมาโรยชีสค่ะ ชีสลงไปนะคะ ห้องครัวยายก็มืดๆไม่รู้จะทำยังไงละ ชีสนี่เราก็โรยตามชอบนะคะชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ เหมือนกับเนยละค่ะก็ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็เราก็จะอบไฟ200องศานะคะ องศาเซลเซียสหรือ400องศาฟาเรนไฮต์ เข้าเตาอบนะคะ 10-15 นาทีค่ะ นี่ค่ะหลังจาก15 นาทีผ่านไปนะคะ